เราพบเป้าหมายนะครับหนึ่งคนเราจะไปสัมภาษณ์เขาครับ โทษนะครับรบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมครับ
อ๋อครับ
ครับพอดีเรามาจากรายการไก่ นอก เล้าครับทางช่องสมอ Channel ไม่ทราบเคยดูหรือเปล่าครับ
คุ้นๆอยู่นะครับแต่ไม่เคยเปิดเข้าไปดูครับ
นี่มีแฟนคลับด้วย
แต่เคยเห็นอยู่ว่ามีช่องนี้อยู่ครับ
ครับ ครับวันนี้เราจะมาขอสอบถามคำถามสัก ข้อสองข้อนะครับ
เอาครับ
ครับมีความคิดเห็นหรือความรู้สึกยังไงกับอาชีพคนเก็บขยะครับ
อาชีพคนเก็บขยะครับเก็บขยะขายหรือว่าเก็บขยะไปทิ้งหรือว่าเก็บขยะยังไงครับ
เก็บขยะไปขายครับ
อ๋อก็ ดีอยู่นะครับเพราะว่าจะ ทำให้ พื้นที่ของภายในจังหวัดหรือว่าภายในตำบลของเราอาจจะได้สะอาดนะครับเพราะว่าขยะเนี่ยมันจะ ทำอะไรครับเมื่อมันมาทับถมกันมากๆนะครับก็จะเกิดเป็นอะไรครับเกิดก๊าซใช่ไหมครับ
ครับการอะไรครับ
ก๊าซอะไรก๊าซมีเทนครับ
ครับเป็นผลกด
ก๊าซมีเทน ก๊าซมีเทนมันจะไปสะสมในชั้นบรรยากาศเกิดอะไรขึ้นครับ
ผลกดใช่ไหมครับ
โลกร้อนครับโลกร้อน
โอ้
<laughs> ไม่ใช่ฝนกรดนะครับเกิดภาวะโลกร้อนครับซึ่งเมื่อ สะสมไปนานๆก็จะเกิดเป็นภาวะเรือนกระจกได้นะครับคนเก็บขยะเนี่ยก็จะช่วยให้ เป็นคนที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับ
เขาไปปรับอุณหภูมิครับ
ป่าครับก็คือลดขยะเพื่อที่จะลดก๊าซมีเทนแล้วก็จะทำให้ ลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยครับ
ครับ
ซึ่งจะส่งผลดีต่อโลกของเราครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะมีรายได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับขอขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับตอนนี้เราก็มาดักรอเหยื่อรายต่อไปของเราหน้าหอพักหญิงคลองพันนะครับก็มารออยู่ว่าจะมีออกมาเมื่อไหร่ ครับออกมาแล้วครับหนึ่งคน ตามมา ขอโทษนะครับรบกวนเวลาพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
นะครับตอนแรก ก็ที่มาจากรายการไก่ นอก เล้าทางช่องสมอ Channel เคยดูหรือเปล่าครับ
ไม่เคยดู
เอาไม่เคยดูไม่เคยดูไปหาดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับก่อนอื่นถามก่อนว่าน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแตงค่ะ
ชื่อแตงนะครับเรียนที่ไหนแนะนำตัวหน่อย
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะคณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกวิทยาศาสตร์เคมีค่ะ
เป็นครูวิทย์ครับ ครับ อย่าเสียเวลาเลยเรามาเข้าสู่คำถามแรกกันดีกว่าอ่ะคำถามแรกครับพี่อยากขอถามว่า น้องแตงมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ
ครับไม่เกี่ยวเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับพี่จะถามว่าน้องแตงมีความรู้สึกหรือความเห็นยังไงต่ออาชีพคนเก็บขยะครับ
ค่ะก็เป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่งนะคะก็เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
ตอบได้ดี
ก็จะเห็นว่าถ้าในสังคมเราเนี่ยไม่มีคนเก็บขยะเลยก็ขยะก็จะเอาไปรวมกองกันใช่ไหมคะก็เขาก็จะแยกทำให้สามารถที่จะรีไซเคิลกลับมาใช้ได้อีกค่ะ
เองมีวิธีจะช่วยเหลือคนเก็บขยะตอนนี้อย่างไรได้บ้าง
ก็ เดี๋ยวตัวน้องเองก็จะมีแบบมาว่าจะแยกขยะเหมือนกับไอ ขวดน้ำแบบเนี้ยค่ะถ้าเจอก็จะให้อะไรเงี้ยเพราะว่า ก็นิดๆหน่อยๆอะค่ะก็ช่วยกัน
นอกจากเป็นคนสวยยังมีเป็นคนมีน้ำใจอีกนะครับ ครับนี่ก็เป็นความเห็นของน้องตั๊กนะครับตั๊ก
แป้งค่ะ
อ๋อน้องแตงอ๋อนึกว่าน้องตั๊กหน้าแรง
เอิ่ม
แตงน่ารัก ครับเอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแตงมากครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ได้เยี่ยมต่อไปต่อเลยครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ครับเราได้มา เจอผู้ที่แย้งสัมภาษณ์ของเราอีกสองท่านนะครับครับเดี๋ยวก่อนอื่นให้เขาแนะนำตัวก่อนครับ ไม่ทราบชื่ออะไรครับ ชื่อพีครับ ชื่อพี่ครับอีกคนนะครับชื่ออะไรครับ
ค่ะค่ะ
ชื่อผักแหมสวยเป็นมังคุดเลย ครับวันนี้ผมก็จะมีคำถามมาถามนะครับว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอาชีพคนเก็บขยะ ครับ เริ่มที่ผู้หญิงก่อนนะครับ Lady First
ค่ะสำหรับอาชีพคนเก็บขยะนะคะก็เป็นอาชีพที่น่าชื่นชมเพราะว่าเป็นอาชีพที่สุจริตเป็นอาชีพที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและยังช่วย ลดขยะในบ้านเมืองด้วยค่ะ
ครับแล้วในเว็บแรกที่เห็นคนเก็บขยะนะครับในความรู้สึกว่าสมเพชเวทนาหรือรังเกียจหรือว่าสงสารเขาบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะรู้สึกชื่นชมมากกว่าค่ะ
ใจสวยมาก
ค่ะ
ครับเอาต่อไปครับคุณครับคำถามเดียวกันครับมีความรู้สึกอย่างไรต่ออาชีพคนเก็บขยะครับ
ก็รู้สึกดี ก็ไม่
กล้องอย่างนี้ครับกล้อง
ยังไงอ่ะก็ไม่แบบว่าทำให้ สกปรกมากเกินไปอะไรอย่างนี้
ครับ แล้วรู้สึกสงสารหรือสมเพชเวทนาเขา
ก็ไม่มันเป็น อะไรอ่ะ เขาเรียก อะไรวะ เดี๋ยวที่ มันเป็นอาชีพของเขาอะเออ
ก็เป็นอาชีพของเขาเป็นอาชีพที่ดีสุจริตไม่น่ารังเกียจ
อ่า
น่าชื่นชมเขา
อ่า
ครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
วันเดียวครับ